นี่คือนางเอกเพชราชาวราชเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะครับ วันที่ สิบเก้า มกราคมเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณเพชราชาวราชนะครับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านก็จะมีอายุครบ แปดสิบ ปีนะครับ ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับแล้วก็เริ่ม เข้าสู่วงการเป็นนางงามปี สองพันสี่ นะครับจากนั้นก็เริ่มแสดงภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องแรกออกฉายในปี สองพันห้า นะครับ และเมื่อมาถึงปีที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเรื่อง ไอ้ทุยนะครับของคุณดอกดินกัญญามานแสดงคู่กับคุณสมบัติเมธานีนั้นคุณเพชราก็จะอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วครับ เดิมทีนั้นคุณเพชราชาวราชจับคู่กับพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ พอปี สองพันสิบสาม นะครับคุณมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตนะครับ ก็ผู้ที่ถูกจับต่อมาก็คือคุณสมบัติเมธานีนะครับซึ่งก็จับคู่กันเรื่อยมานะครับ สิบเก้า มกรานี้วันเกิดคุณเพชรานะครับ